เวลามาหอดตัวนี้เขาก็ขยับดากครับ แล้วก็เทน้ำหนักมาฟัง ฟังขวาเนาะฟังขาขวาเนาะที่นั่งอยู่ท่านี่แบบ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ Songchannel Truck รักสวนยางเนาะตัวนี้ก็อยู่ สวนยางไรทัชนนท์ครับผม คลิปนี้กลับมากรีดยางเหมือนเดิมแล้วครับ มีที่เก้าเนาะเป็นยางหน้าต่ำตัวนี้เนาะ วันนี้มียางหน้าต่ำอยู่ครับผม อ่าเดี๋ยวจะ แนะนำวิธี ท่านั่งแล้วก็ กางเกงที่เหมาะสำหรับกาง กางเกงที่เหมาะสำหรับการกรีดยางหน้าต่ำครับผม กางเกงกันแนะนำเป็นกางเกงกีฬาผ้าวอร์มเนาะนี่แบบนี้ครับ เวลาเฮานั่งกรีดมันยืดหยุ่นได้ดีครับ ยืดหยุ่นดีเนาะมันบ่ดึง ถ้าเป็นกางเกงยีนนี่ ถ้าเป็นกางเกงยีนนะ มันที่ดึง มันที่ตึงขาเฮาครับเฮาสิเคลื่อนไหวว่าสะดวกเนาะแล้วก็มันสิมีรัด น้ำขาน้ำแข็งเฮาทำให้เฮาปวดเมื่อยนะครับเนาะ อ่า แล้วก็มีต้องใช้รองเท้าบูทนั่นแหละครับเพราะว่าในสวนยางก็มันเคยค่อนข้างจะไม่หยาเนาะเขาจะลกๆส่วนในแปลนก็ไม่แนะนำไม่ใช่แล้วครับ รองเท้าแตะ <laughs> อันตรายเนาะเกิดเตะกิ่งไม้กิ่งไหลมัน บาดเท้าครับควรจะเป็นรองเท้าบูทหรือรองเท้าที่ safety นิดๆครับปลอดภัยเนาะ ยางหนาต่ำนี่ก็ ถ้าเราจะก้มกรีดแบบนี้จะเริ่มกะ มันก็ต่ำเกินไปนะครับเนาะ หัวเขาจะทิ่มเพราะว่าเพราะว่าตรง ฝั่งโน้นจะเป็น ฝั่งทาง ดินลาดลงไปฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งโน้นขึ้นครับเป็น ข้างล่างนี่เป็นฝั่งโน้นนะครับถ้าอยู่ท่านี่มันก็ เดี๋ยวหน้าเราจะทิ่มไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งท่าท่านั่งกรีดกันกันครับผม ครับเป็นท่านั่งครับผมถ้าเราจะก้มก็ไม่ไหวเนาะ ท่านั่ง ให้นั่งท่านี้ครับ นั่งท่านี้ท่ากับ เข้าในตามลงครับ ขีดลงไป ครับดึง พอมาให้ไก่เห้าขึ้นมีดเห้าก็ขยับ เอียงขาฟังนี้ไปสิครับ เอาหัวเข้าฟังคอดีเอียงมาสิเรื่อยๆครับเทน้ำหนักไปข้างหลังเนาะ หน้าต่ำยางกับสีมาไว้ครับเพราะว่ามันเป็นหนาเดิมเนาะ แต่ไหลเยอะไหลแรงกว่าหน้าบนเนาะ ต้นนี้ก็หนาต่ำอีกแล้วครับ เนาะ เป็นนางทานี่ครับ ทานี่ อยู่ตรงนี้ ขยับขามากว้างครับ อันนี้ กิ่งมาแล้วก็กิ่งกิ่งมากสิครับยกก้นยกก้นมานะ สำหรับเสื้อผ้าเสื้อที่ใส่นี่ก็ แบบได้ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบเนาะแล้วแต่ชอบแต่กางเกงสำหรับยางหน้าต่ำนี่เห็นแนะนำให้เป็นกางเกงผ้ายืดครับกางเกงเป็นผ้าวอร์มกีฬาเห็นนะ จะได้ยืดยุ่นครับยืดยุ่นทำให้เฮาบ่ เก็บเนื้อเก็บตัวนะเวลาใส่ถ้าเป็นกางเกงยีนนี่ มันจะรั้งมันจะดึงรั้งเราไปให้เราขยับตัวได้ง่ายนะครับ ที่เส้นนี่จะดึงก็ได้ว่าดึงก็ได้ครับ นั่งท่านี่นะ <laughs> แหนบเลย มันเขาลงดินเลยตามแห้ง นี่เป็นท่าเฉพาะตัวนะครับแนะนำให้เพื่อนๆ กระเทือ อยากล่องนำไปใส่กัน ไปปรับใส่ในการกรีดกลางทันแล้วครับผม เพราะว่าถ้าถ้าก้มก้มอย่างซี่เลยมันกัด ถ้าหลายตัวมันก็จะปวดเดียวเนาะ ปวดเดียวปวดหลังแหละครับ ถ้าเรานั่งพี่ก็ บางเทื่อได้นายทนไปมันก็จะเมื่อยขาเนาะเที่ยวลุกเที่ยวนั่งเนาะ แต่สลับกันแล้วครับสลับกันทั้งก้มทั้งนั่งนั่นแหละ ให้ย้ายสะโพกเอาครับย้ายสะโพก ย้ายก้นเอา เบื้องนี้สักต้นครับต้นสองต้นนะ เขาต่ำครับเพราะนี่เหยียดไปไกลๆครับ เวลามาหอดตัวนี้เขาก็ขยับดากครับ แล้วก็เทน้ำหนักมาฟัง ฟังขวาเนาะฟังขาขวาเนาะที่นั่งยุทธานี่แบบนี้นะครับ ให้ค่อนข้างจะนั่งขากว้างจักหน่อยครับทางทางขานั่งนะ แบบนี้ พอมีดมาซื้อช่วงหนักเขาเกิดยกตัวขึ้นแล้วก็ย้ายมาทางหลังสิครับ ที่น้ำหนักมาฝั่งขวาเนาะ เป็นท่า สำหรับกรีดยางท่านั่งครับย้ายสะโพกย้ายตูดเนาะ ยางกำลังหนาต่ำกำลังออกมาไว้ครับผม มีที่เก้าแล้ว ช่วงยางยางต้นซี่หาต้นที่ท้ายทำคลิปมานี่ที่ท้ายทำคลิปมานี่นั่นเป็นยาง เปิดหนาสองแล้วครับแต่ว่าหนาล่างมันยังเหลือเยอะอยู่เนาะเลยบ่ทันขีดหนาสองครับ แล้วเปิดหนานี่เขาเก็บ ขายแล้วเขาจังสิเปิด หน้าบนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ในเวลาพอสมควรแล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่แวะเข้ามารับชมคลิปจากช่องนะครับเนาะถึงจะเป็นผู้มาชมใหม่หรือว่าผู้ชมเดิมนะครับเนาะผู้มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกๆการรับชม ทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ครับผม อันคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาพูดประจากันครับผมติชมกันได้ครับ คลิปแบบนี้ดีบ่หรือว่าจังใดกับ เข้ามาครับมาคุยมาจากันครับผมมาแนะนำเทคนิคกันเนาะแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม